สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng News Update ในวันที่ 5 สิงหาคม 2564 ค่ะ ซึ่งวันนี้ราคาทองคำ spot ในช่วงกลางวันเคลื่อนไหวทรงตัว เนื่องจากมีทั้งปัจจัยบวกและลบที่ส่งผลต่อราคาทองคำ ทั้งนี้ปัจจัยลบมาจากคำพูดของนายริชาร์ด คาริดารองประธานเฟดที่ได้มีการส่งสัญญาณถึงเศรษฐกิจสหรัฐมีแนวโน้มที่จะบรรลุเป้าหมายด้านการจ้างงานและเงินเฟ้อของเฟดภายในปลายปีหน้า ซึ่งจะทำให้เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปี 2566 ค่ะ ซึ่งคำพูดดังกล่าวนะคะก็ได้มีการสอดคล้องกับนายคริสโตเฟอร์ วอลเลอร์ หนึ่งในผู้ว่าการของเฟดระบุว่าเฟดควรจะเริ่มลดวงเงินในโครงการซื้อพันธบัตรตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณภายในเดือนตุลาคมนี้ ในขณะที่นางเจเน็ต เยเลน รัฐมนตรีคลังสหรัฐคาดการณ์ว่าอัตราเงินเฟ้อรายเดือนของสหรัฐจะชะลอตัวลงภายในสิ้นปี 2564 แม้ว่าอัตราเงินเฟ้อรายปีก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื่องจากว่าอัตราเงินเฟ้อที่สูงมากในปัจจุบันนี้เป็นผลกระทบจากภาวะติดขัดด้านอุปทาน และจากอุปสงค์ด้านการใช้จ่ายที่กลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้ง รวมทั้งภาวะเศรษฐกิจที่เริ่มฟื้นตัว อย่างไรก็ตามค่ะ ราคาทองคำก็ได้รับปัจจัยหนุนมาจากการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วของสายพันธุ์เดลต้าในสหรัฐ โดยนายแพทย์แอนโทนี ฟาวซีเตือนว่ายอดผู้ติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้านะคะในสหรัฐอาจจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยทีเดียว จนแตะถึงระดับ 200,000 รายต่อวันในช่วงฤดูใบไม้ร่วง โดยแสดงความกังวลถึงจำนวนผู้ที่ยังไม่ฉีดวัคซีนที่มีอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งอาจนำไปสู่การเกิดไวรัสกลายพันธุ์ที่ต้านทานต่อวัคซีนได้มากขึ้น ส่วนทางด้าน CDC นะคะของสหรัฐก็เปิดเผยแพร่ข้อมูลถึงการคาดการณ์ยอดผู้ที่รักษาตัวในโรงพยาบาลและเสียชีวิตจากโควิด -19 ของสหรัฐมีแนวโน้มที่เพิ่มสูงขึ้นเช่นกัน โดยในขณะนี้นะคะสหรัฐมีผู้ติดเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าคิดเป็น 93.4% ของผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งหมดในช่วง2 สัปดาห์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคมค่ะ นอกจากนี้นะคะยังคงต้องติดตามความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของสหรัฐและจีน หลังจากที่สหรัฐอนุมัติให้มีการขายปืนใหญ่มูลค่าประมาณ 750 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะคะให้กับไต้หวันเป็นครั้งแรกค่ะ ขณะเดียวกันค่ะก็รัฐบาลจีนก็แสดงท่าทีไม่พอใจเป็นอย่างมากเมื่อสหรัฐประกาศขายอาวุธให้กับไต้หวัน ซึ่งจีนนะคะมองว่าเป็นเพียงเมืองหนึ่งของจีนที่แยกจากแผ่นดินใหญ่ค่ะ ส่วนสำหรับคืนนี้สหรัฐจะมีการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ ตลาดคาดจะลดลงอยู่ที่ระดับ 382,000 ราย จากที่สัปดาห์ก่อนหน้านี้อยู่ที่ระดับ 400,000 ราย ดุลการค้าเดือนมิถุนายน ตลาดคาดว่าจะขาดดุลเพิ่มขึ้นเป็น 7.42 หมื่นล้านดอลลาร์ จากเดือนพฤษภาคมขาดดุล 7.12 หมื่นล้านดอลลาร์ ส่วนสำหรับแนวโน้มราคาทองคำ Spot ค่ะ คาดว่ายังคงเคลื่อนไหว Sideways ในกรอบแนวรับ 1,800 ดอลลาร์ และแนวต้าน 1,825 ถึง 1,833 ดอลลาร์ หากราคาทองคำนะคะยังไม่สามารถผ่านบริเวณแนวต้าน 1,833 ดอลลาร์ อาจจะส่งผลให้ยังคงเกิดแรงเทขายออกมาค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การเข้าซื้อทองคำควรเข้าซื้อบริเวณแนวรับที่ 1,790 ถึง 1,800 ดอลลาร์ค่ะ ในขณะที่สกุลเงินดอลลาร์มีแนวโน้มอ่อนค่าเล็กน้อย และค่าเงินบาทก็ยังคงอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วนทองคำแท่งในประเทศมีแนวรับ 28,200 บาท และแนวต้าน 28,500 บาทค่ะ และวันนี้ค่ะก็หมดเวลาของ Hua Seng Heng News Update พบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ